ตงตงกฤษกรโพสต์เศร้าถึงคนที่รักนี้หลังเจอมรสุมดราม่าหายไปสองเดือน จากประเด็นดราม่าร้อนแรงที่พระเอกนักร้องหนุ่มตงตงกฤษกร หรือตงตงเดอะสตาร์เผชิญเจอปัญหาหลังเลิกรากับเบสรักวนีคำสิงห์หนุ่มตงตงก็ไม่ได้ออกมาพูดชี้แจง และหายจากอินสตาแกรมไปนานกว่าสองเดือน และล่าสุดวันที่สองกรกฎาคมหนุ่มตงตงก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวครั้งแรกหลังจากที่หายไป โดยโพสต์ด้วยความเสียใจสูญเสียอากงผู้เป็นที่รัก โดยข้อความระบุเอาไว้ว่า กงไว้ตงจะมาหาบ่อยๆ กงไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วม เดี๋ยวจะมีคนมาทำบ้านให้กงกับม่าใหม่ ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันเมื่อไม่นานมานี้ อย่างน้อยก่อนตงกลับกรุงเทพ ตงก็ยังได้เห็นรอยยิ้มและได้รับคำว่าโชคดีจากกง ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน ตลอดเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ขอบคุณกงสำหรับทุกอย่าง ตงจะไม่มีวันลืม และหลังจากนี้ขอให้กงมีแต่ความสุขและเป็นกำลังใจให้ตงด้วย จะมาหาบ่อยๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็แสดงความเสียใจจำนวนมาก ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ